ครับก็ กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเนาะนะครับวันนี้ก็ มา ถ่ายรีวิวนะครับ เกี่ยวกับเครื่องนะครับ จี เอ็กซ์ นะครับ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับบล็อกของ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ เครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนั่นแหละเนาะก็ วันนี้จะมา ถ่ายให้ดูนะครับเครื่องที่ สั่งมานะครับ สั่งมาเปลี่ยนให้ คุณลูกค้านะครับก็ เครื่องนี้นะครับเครื่องนี้จะเป็นเครื่องใหม่นะครับอ่าตัวนั้นเป็นก้านของเขานะครับ เครื่องใหม่อ่า สั่งมาจากออนไลน์นั่นแหละนะครับ แต่ว่าก็คือ ลูกค้าเอาไป ใช้ตัดได้วันเดียวเนาะนะครับก็เลย เอามาให้ซ่อมนะครับ <laughs> อ่า ก็ จานไฟก็ไอของไอโพนะครับก็ดีอยู่นะครับ แต่มันแตกนะครับ อ่าพวก คอยไฟนี่ก็ไอโพนะแต่ว่า เครื่องอะ เครื่องมัน งานไม่ดีเลยนะครับเครื่องงานไม่สวยนะครับ อ่า สั่งมาใช้วันเดียวนะครับน่าจะเป็นที่ การประกอบนะครับประกอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนี่ยเนี่ย เลี่ยมจานไฟเอียงครับ อาจจะน็อตตัวนี้อาจจะไม่แน่นนะครับ แล้วมันทำให้ อ่าจานไฟมันมันคลอนนะครับคลอนไปคลอนมาแล้วมันก็แตกนะครับ มันมาชนกับไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ไอ้น็อตยึดคอยเนี่ยนะครับมันอยู่ มันอยู่ตรงเสื้อสูบนะครับมันก็มันก็แตกหมดนะครับมันก็ใช้ไม่ได้นะครับ สรุปก็คือถ้าเปลี่ยนนะครับก็ ต้องเปลี่ยนทั้งเสื้อนะครับทั้ง จานไฟนะครับ มันก็ หมดเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เลย อ่า ปรึกษาท่านลูกค้านะครับบอกว่า อ่าถ้าจะเปลี่ยน เปลี่ยนแบบนี้นะครับมันก็หมดหมดเป็นพันอ่ะเหมือนเดิมนะครับ ก็เลย อ่าให้เขา สั่งแบบว่าอ่ามาแบบสำเร็จรูปเลยนะครับนี่ เครื่องนี้นะครับ เขาจะมาพร้อมจานไฟประกอบมาเรียบร้อยนะครับมีหัวเทียนมาให้ครบนะครับ เราก็แค่ อถอดชิ้นส่วนข้างนอกเอามาใส่นะครับ เครื่องนี้นะครับ ราคา อ่าไม่ถึงพันนะครับไม่ถึงพันนะรวมส่งก็พันหนึ่งอะนะครับ ดูงานนะครับดูงานเขาซะก่อนนะครับไม่น่าเชื่อนะครับ งานราคาเท่านี้นะครับแต่ว่างานดีมากนะครับ มีตัวเลขมีโค้ดนะครับสวยงามนะครับ ข้างบนข้างล่างนะครับดูงานนะครับ ยิงซ้ายมาสวยนะครับ แต่ถ้าของ Honda แท้เขาจะมีตรงนี้นะครับมีโค้ดตรงนี้ของ Honda อยู่นะครับ แต่เขาอันเนี้ยก็ถือว่า งานเนียนมากนะครับดูเลยนะครับ คลีบเคลิบนะครับ สวยหมดนะครับ ประกอบมาเรียบร้อยนะครับพร้อม ใช้งานนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ มาดูเครื่องนี้กันนะครับ อ่าดูสินะครับคลิป คลิปเคลือบแหว่งหมดนะครับ อ่าดูยังมีทรายเหลืออยู่นะครับ ดูเครื่องมัน งานไม่ค่อยดีนะครับดูครับ งานมันไม่สวยนะครับเนี่ย ตำหนิเยอะมากนะครับตำหนิเยอะมาก อ่า ก็ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับท่านไหนท่านไหนนะครับ อ่า อยากจะนะครับ อยากจะทำเองก็ได้นะครับเครื่องพวกนี้นะครับ สั่งมา แล้วเราก็เอาชิ้นส่วน ของเดิมมาถอดใส่นะครับไม่ยากเลยนะครับไม่ยากเลย อ่าค่อยๆทำเองก็ได้นะครับไม่ต้องพึ่งช่างเลยนะครับเนี่ยถ้าเครื่องใครพังก็ สั่งมาใช้เลยนะครับ เขาก็ตั้งมงตั้ง mark ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธีเช็คเช็ค mark เครื่องยนต์ให้ดูก่อนนะครับอันนี้ผมถอดออกมาแล้วแหละครับ อ่า ที่จริงเขาก็ตั้งมาแล้วแหละแต่ว่ากันพลาดเนาะนะครับแล้วก็เช็ค เช็คดูอีกทีนะครับ เดี๋ยว mark ไม่ตรงขึ้นมาก็งานเข้านะครับ วาล์วคงวาล์วคดไปนะครับก็ อ่า ถอดออกมาปุ๊บนะครับ แล้วก็ หมุน หมุนลูกสูบให้มันมันขึ้นมาสุดนะครับอ่า ขึ้นมาสุด แล้วก็ดูก็ได้นะครับดูมันจะมี อ่าลูกสูบมันจะเห็นลูกสูบอยู่นะครับแต่นี่มันมืดนะครับ อ่าเนี่ยลูกสูบขึ้นสุดปุ๊บนะครับ เราเอาอะไรมาแทงก็ได้นะครับให้มันขึ้นสุด จังหวะขึ้นสุดนะครับ อ่า แล้วเรามาดู มาดูตรงอ่า ตรง camshaft ก็ได้นะนะเนี่ยมันจะมีลูกศรอยู่เห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวซูมเข้าไป อ่าลูกศรต้องชี้ขึ้นบนนะครับ นี่คือ mark เครื่องที่ ถูกต้องนะครับ ถูกต้อง อ่าวาล์ววาล์วขยับได้นะครับนิดหน่อย อ่า อันนี้วาล์วไอเสีย วาล์วไอดีห่างนิดนึงนะครับเดี๋ยวตั้งใหม่ก็ได้นะครับ ปกติปกติวาล์วไอเสียจะจะต้องห่างกว่าวาล์วไอดีนะครับ อันนี้ผิดผิดนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เราตั้งใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่ยากเลยนะครับก็ อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ อยากทำเองก็ก็ทำได้นะครับ สั่งมานะครับ สำหรับ สำหรับเทคนิคนะครับเทคนิคการสั่งเนี่ยนะครับ ก็ดูที่อ่ารีวิวนะครับจาก อ่า จากผู้คนที่เข้าไป ซื้อนะครับไปสั่งนะครับรีวิวเขาเขาเขาเป็นยังไงนะครับอ่าดีไหมนะครับตรงปกหรือเปล่านะครับ รีวิวอ่าใต้ใต้โพสต์สินค้านะครับ อ่าบางทีอ่า สั่งของออนไลน์เราไม่อาจจะรู้ได้เนาะเพราะว่าเราไม่ได้ไปดูเองนะครับก็ดูรีวิวเอานะครับ อ่ามันเป็นเครื่องที่ปกติ ผม ผมสั่งตัวละประมาณ พันสี่ร้อย นะนะครับแต่ว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะมันหมดนะครับ ก็เลยมาหาดูนะครับมาดูตัวนี้นะครับ เก้าร้อยกว่าบาทนะครับก็ไปดูรีวิวนะครับปรากฏว่า อ่ะรีวิวน่าประทับใจนะครับ ได้ของตรงปกนะครับ ของดีนะครับ ก็อาศัยดูรีวิวเอานะครับ ดูเครดิตนะครับ เครดิตของอ่ะร้านค้านะครับ ของผู้ขายนะครับ เราจะได้ไม่เจอของที่ ไม่ดีนะครับ ของที่ เกรดไม่ดีนะครับ เราดูที่รีวิวจากคนใช้งานก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม มาประกอบนะครับ แล้วเดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวมาลอง ใส่ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ สตาร์ทให้ดูนะครับ ว่าเขาจะนิ่มไหมนะครับ โอเคครับ ครับก็ ติดเครื่องแล้วนะครับ อ่าก็ ติดเครื่องนะครับ ติดเครื่องแล้วนะครับ ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ติดดูแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ แต่ว่า ก็ยังมีเสียงเสียงวาล์วนิดนึงนะครับ ตามที่บอกนะครับ วาล์ว วาล์วไอดีนะครับ มัน ตั้งมาห่าง สักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขยับเข้าไปนะครับ อีกหน่อยหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับ ลองสตาร์ทอีกทีหนึ่ง ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไอ เจ้าคาบูตัวนี้นะครับ มันไม่ใช่ของ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะนะครับ มันเป็นของ อ่าเครื่อง เจ็ดหกเจ็ด นะครับ เครื่องพ่นยาสองจังหวะนะครับ มันก็เลย อ่าถ้าเอามาใส่อ่ะ มาใส่กับ เครื่อง จี เอ็กซ์ นะครับ มัน ค่อนข้างที่จะจูนยากนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่เคยจูนนะครับ ก็จะ จูน นานหน่อยนึงนะครับ แต่ถ้าใครเข้าใจก็ง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ประมาณนี้เนาะ สวัสดีครับ